กูจะบอกมึงให้ วันนี้มันเป็นเวลาของผมแล้ว ที่ผมจะมาต่อสู้เพื่อชาวบ้าน เพื่อจะเอาผิดข้าราชการระดับบนสุด คุณเป็นถึงข้าราชการชั้นสูง แต่คนที่เขาอยู่ที่ติดดินล่ะ คุณเคยให้ความสำคัญเขาไหม ผมอยู่ประเทศโปรตุเกสหรือสวีเดนวะเนี่ย ผมไม่กลัวอะไร ผมมาสู้เพื่อชาวบ้าน ไม่ได้มาสู้เพื่อตนเอง ของกูหากกฎหมายบังคับใช้ มึงรื้อได้ มึงรื้อเลย เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว ผ่านความตายมาเยอะ นี่คือนักรบ สู้มามาก ผมไม่เคยหิวแสงนะ ผมไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับคุณแพทองธาร แต่ผม
กราบสวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศ คลิปนี้ผมมากราบขอโทษท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรี ที่วันที่ 18 มิถุนายนกับผมได้ก้าวล่วงท่านด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมประพฤติตนไม่สมควร ใช้กิริยาวาจาไม่สมควร วันนี้ผมมากราบขอโทษท่านจากใจและยังคงปรารถนาดีจากหัวใจต่อตัวท่านและครอบครัวของท่านที่ท่านและครอบครัวของท่านได้สร้างคุณูปการประโยชน์สิ่งดีๆให้กับประเทศชาติมามากมาย ผมต้องกราบขอโทษจากใจและพร้อมสำนึกผิดที่เป็นแบบอย่างไม่ดีในฐานะวันนั้น